ดีครับวันนี้พบกับโค้ชแป๊ก ในคลิปที่2นะครับ เราจะพูดถึง การ ยิงฟุตบอลนะครับยิงฟุตบอลเตะฟุตบอลเข้าประตูนี่นะครับง่ายๆอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่วันนี้จะฝึก ลัดขั้นตอนมานะครับเขาเรียกว่า half volley ครับ เด็กๆหลายคนคงจะงงกับคำว่า half volley คือ ลูกโด่งลอยมากลางอากาศนะครับอยู่ขนาดหัวเข่าเรา เราจะ เอียงเตะนะครับเอียงเตะ โดยการที่ไม่ให้ลูกตกพื้นนะครับ เริ่มแรกในการฝึกนะครับเราจะต้อง ฝึกให้เกิดความเคยชินนะครับเราถึงต้องลองดูกับลูกฟุตบอลนะครับใช้กับลูกฟุตบอลหลายๆลูกนะครับเราไม่ต้องใช้คนเยอะถ้าเราจะฝึกเราฝึกคนเดียวก่อนก็ได้นะครับฝึกที่บ้านหรือว่าฝึกที่โรงเรียนนะครับแต่เราต้องหาอุปกรณ์นะครับในการช่วยเบื้องต้นครับเรามากันเลยนะครับเบื้องต้น แต่ก่อนจะฝึกนะครับเด็กๆที่เข้ามาชมคลิปของโค้ชแป๊กกดเป็นกำลังใจให้โค้ชแป๊กนะครับ ในการที่จะทำคลิปเพื่อจะนำเสนอ เพื่อเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับให้โค้ชแป๊กมีกำลังใจต่อไปนะครับดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ลูกฟุตบอลอยู่ขนาดนี้ นี่ครับลูกฟุตบอลอยู่ขนาดนี้ตกลงมา เด็กที่ไม่เคยฝึก จะเตะไม่เป็นครับเตะไม่เป็นแต่ถ้าฝึกครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ถ้าฝึกเบื้องต้นจะเป็นแบบประเภทนี้ เด็กๆหลายคน บอกว่ายากครับโค้ช ไม่ยากครับทำบ่อยๆลองวางดู นะครับ เตะ เป็นประโยชน์มากสำหรับ ผู้ที่มีตำแหน่งอยู่หน้ามีตำแหน่งกลางนะครับในการที่ ลูกคอสจากการเตะมุมนะครับเตะมุมผ่านมาดูนะครับ นี่เขาเรียก half volley ครับ เบื้องต้นถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะครับ มีอุปกรณ์ช่วยนะครับรอสักครู่อุปกรณ์ช่วย ง่ายๆครับ นี่ครับอุปกรณ์ช่วย อุปกรณ์ช่วยนะครับ เด็กๆนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้ ต้นทุนไม่เยอะนะครับแต่ประสบการณ์เยอะมากนะครับถ้านำมาใช้แล้วจะทำให้ เก่งได้ครับฝึกลองตั้งดูกับขวดน้ำนี่นะครับ ขวดน้ำลองฝึกดูนะครับ แล้วก็ ถ้าถนัดขวาก็เอาซ้ายนำนะครับซ้ายนำยืนอยู่ตรงขวดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ เท้าด้านขวา เตะครับ นี่ครับ ดูครับทำซ้ำๆทำซ้ำๆครับ ยืนให้ถนัด เท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้า แล้วเตะด้วยเท้าขวา ครับ นี่ฮาล์ฟวอลเล่ ได้ผลเป็นประโยชน์ อย่าง 100% ในการทำประตูเพราะว่า ลูกครอสฟุตบอลผ่านมาจะทำให้ได้เปรียบคู่แข่ง เวลาลูกลอยผ่านมาเราไม่ปล่อยให้ลูกตกนะครับเราฝึกบ่อยๆ ครับ ทำประตู จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ ของศูนย์หน้าหรือว่ากองกลางหรือว่ากองหลังอะไรก็ได้ครับ ลองให้เด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะครับ เพื่ออะไร ทำบ่อยได้เปรียบนะครับ สิ่งที่คุ้นเคยกับมันนะครับให้เราคุ้นเคยกับลูกฟุตบอล ชินกับขวดน้ำนะครับจริงๆลูกฟุตบอลอยู่ขนาดนี้ถ้าเราทำอยู่ขนาดนี้ตลอดนะครับเราจะเกิดความเคยชินเวลาลูกครอสบอลผ่านมาจาก ลูกเตะมุม เราจะมีความถนัดเอียงตัวนิดนึง เท้าซ้าย ก้าวไปด้านหน้าเอียงตัวนิดนึง ฮาล์ฟวอลเล่ครับ ประสิทธิภาพดีมากนะครับ โค้ชแป๊ก ได้ นำมาเคล็ดลับมาให้กับเด็กๆนะครับเพราะว่า ถ้า ไม่นำเคล็ดลับมาสอน ไม่ติดตามโค้ชนะครับก็จะไม่รู้เคล็ดลับในการของฟุตบอลต่างประเทศ เขานำมาใช้นำมาปฏิบัตินะครับถึงอยากให้ เด็กๆนำไปลองไปฝึกดูดูครับ เท้าซ้ายก้าวหน้า เตรียมตัวครับเหมือนจริงๆครับเรายืน เตรียมนะครับเรายืนเตรียมที่ลูกคอสผ่านมาจากลูกมุมหรือว่าลูกอะไรต่างๆคือ พอก้าวไปปั๊บก้าว เตะครับนี่ครับ จะเป็นประสิทธิภาพทำให้ทำประตู ดูอีกลูกครับ ดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ตั้งท่ารอก้าว ดูครับยิงประสิทธิภาพ ทำให้การทำประตู 100% เลยครับ แล้วเราฝึกนะครับตั้งแต่ เด็กๆจนถึงอายุที่ เกิดความชำนาญแล้วจะทำให้ เด็กๆมีความสามารถในการที่จะ ทำประตูนะครับโค้ชแป๊กหวังครับ หวังที่จะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เด็กๆนักเรียนหรือว่าเด็กๆเยาวชนทั่วไปนะครับที่นำฝึกนำไปปฏิบัติเพื่อนำไปใช้ในการแข่งขัน ติดตามช่องของโค้ชแป๊กนะครับช่อง YouTube ของโค้ชแป๊ก เข้าไปติดตามชมดูการเดาะบอลการทำประตูนะครับการยิงประตูแล้วก็จะการเอาบอลลงการพักบอลอะไรต่างๆนะครับจะมีคลิปต่อไปขอเป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้โค้ชแป๊กด้วยนะครับสวัสดีครับ